สวัสดีค่ะ วันนี้พา เอ่อออกมาเดินนะคะ ก็ <laughs> พาท่านผู้ชมออกมาเดิน มีไมโครโฟนด้วยนะคะ ก็กัน ลองดูนะคะว่าจะกันเสียงอะไรได้หรือเปล่า นะคะ ก็ เอ่อ โอ้มีรถไฟมาด้านนู้นนะคะ ให้เห็นนิดนึง ค่ะ อาจจะไม่เห็น จริงๆก็อยากจะพูดเรื่อง สิ่งแวดล้อมมานานแล้วนะคะ ก็เรื่องป่าไม้นะคะในประเทศไทยด้วยนะคะ ที่นี่ก็ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดู ฤดูหนาวอยู่นะคะ ควายหรือเปล่าด้านนู้นม้า เห็นม้าด้านนู้นไหมคะ ได้ยินเสียงนกแล้ว ไม่แน่ใจ เสียงนกไหมคะ อืม ค่ะ ก็วันนี้อุณหภูมินะคะประมาณ สิบสาม องศานะคะ ก็มีแสงแดด นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ได้ยินเสียง นกเหรอคะ อ๋อ มันเป็นเหมือนกูสนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ อืม กูสคือห่าน ค่ะ ก็อันนี้เป็นเป็น อ่า แบบห่านธรรมชาตินะคะ ก็ ไม่มีใครเลี้ยงนะคะ ก็ การรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ มันก็ทำให้มีนก นะคะ มีนก มีเป็ด มีนกนานาพันธุ์นะคะ ก็อยู่ตรงนู้นอาจจะได้ยินเสียง นะคะ อ่าฮะ ค่ะ อ่า Goose ฮะ No no what หืม crane โอ้ เสียงนกเครนนะคะ อ่า yeah we can hear the sound of the crane over there อืมค่ะ ก็ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญต่อทุกๆคน นะคะ ต่อทุกชนชาตินะคะ ไม่ใช่ว่าเออถ้าเราลองคิดเล่นๆนะคะ ถ้าเยอรมนีรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วประเทศอื่นก็ไม่ได้รักษาสิ่งแวดล้อมเลย นะคะ ก็ ตัดไม้ทำลายป่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เห็นรถไฟไหมคะด้านนู้นกำลังมานะคะ อันนี้ก็เป็น ก็ในหมู่บ้านเนี่ยแหละนะคะ ในหมู่บ้านที่ไหนสักแห่งหนึ่ง <laughs> ค่ะ ก็ผู้คนก็จะออกมาเดินนะคะ หลังจากไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็นะคะ ก็มีบรรยากาศที่ดีก็ชีวิตของชาวเยอรมันก็เป็นแบบนั้นนะคะ ก็ในเมือง ในเมืองเราก็ส่วนใหญ่ก็ มี นักวิทยาศาสตร์นะคะ ในการทำวิจัยต่างๆนะคะ แต่ว่า ประเด็นสำคัญอย่างครอบครัวเรานะคะ ก็ <laughs> พี่สาวของสามีก็ไปไปทำทำรั้ว <laughs> ของกบนะคะ ก็เป็นอะไรที่ คนไทยก็คิด คนไทยก็คิดไม่ออกนะคะว่า ว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมอะนะคะ เออ นะคะ เราก็แบบ เราก็เลี้ยงกบไว้กินใช่ไหมคะ แต่ว่า เขาก็ไปทำกบเพื่อช่วยกบข้ามถนน นะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ เออ ก็นะคะ เป็นอะไรที่เราเราเราอาจจะยากที่จะเข้าใจนิดนึงสำหรับคนที่ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ เป็น อ่าว่าวิขอเป็นงานอดิเรกนะคะ ก็ อีกหลายๆคนนะคะ ตอนนี้ก็ เมื่อวานก็ได้ยินว่า อา อาสาสมัครก็น้อยลงนะคะ ในการรักษาสิ่งแวดล้อม นะคะ ช่วยเขาทำ <laughs> ยังไม่เคยไปดูนะคะ เรื่องกบ ข้ามอันนี้เห็นกูสอยู่ตรงนู้นนะคะ ได้ยินเสียงนะคะ ห่านก็มีหลายชนิดนะคะ มันคล้ายๆเป็ดบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่ามันก็แบบ อืมนะ สองตัวมันกำลังบินมานะคะ อยู่ใน นั่นนั่น ตรงนู้น ค่ะ <coughs> ก็ อย่างที่บอกนะคะ ก็ เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญต่อ ต่อทุกประเทศนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเยอรมนีเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าคนอีสานนะคะ จริงๆเรามีที่ดินมีอะไรอยู่เยอะมากในภาคอีสาน แต่ว่า เราก็ ปลูกแต่ข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้แบบ คือพืชหมุนเวียนเราก็ปลูกแต่ว่าเราไม่ได้ปลูกพืชยืนต้นไม้ยืนต้นนะคะ ถ้าเราปลูกไม้ยืนต้นนะคะ เราจะมีต้นไม้ นะคะ ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ นะคะสำหรับ ต้นไม้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในเยอรมนีก็มีต้นไม้ที่ใหญ่ๆหลายร้อยปีก็มีนะคะแปดร้อยปีก็เคยเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ทุกคนควรตระหนักนะคะ ในสภาพแวดล้อมลูกหลานนะคะในอนาคตนะคะก็สามารถมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ มีอากาศที่ดี มีน้ำไม่แห้งแล้งนะคะ ถ้าเราไม่รักษาสิ่งแวดล้อมตอนนี้ เราจะไปรักษาสิ่งแวดล้อมตอนไหนคะนะคะนกลูกหลานของเราอาจจะดูผ่านทาง YouTube หรือเปล่าสวนสัตว์นะคะ อาจจะไม่เห็นธรรมชาตินะคะ สวยๆนะคะ ชีวิตของสัตว์ต่างๆนะคะ ก็ฝากนะคะ ก็ทุกคนให้ตระหนักถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การ <laughs> เร็วมาก เร็วมากรถไฟนะคะ ก็ที่นี่ก็มีรถไฟความเร็วสูง อันนี้มันเปื้อนนะคะ วันนี้ลองใช้ไมโครโฟนดูได้นะนะคะ เผื่อว่าเสียงมันจะดีลมนะคะ ก็ค่ะ ก็ฝากทุกคนไว้นะคะในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การใช้ถุงพลาสติกน้อยลงนะคะ ตอนนี้ก็ประเทศไทยก็ก็เริ่มรณรงค์มากขึ้นนะคะ ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ